สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ Honda Civic เอฟ ดี รถในตำนานสมัยผมวัยรุ่นนะครับ สมัยผมเป็นนักเรียนรุ่นนี้ฮิตสุด ตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันหก ไฟกลมครับ ถ้าปี สองพันแปด จะเป็นไฟเหลี่ยม นี่คุยไปอีกนะครับ น่าจะเป็นปี สองพันหก ไฟกลม ถ้า สองพันแปด เป็นไฟเหลี่ยม ตัวนี้จะมี สอง รุ่นครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด แต่ไม่รู้ว่านี้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด แต่ดูที่ไฟได้นะฮะ ไฟกลม วันนี้ลูกค้าเก่าเรานะครับ ก็มาเปลี่ยนยางนะครับ สอง สอง ห้า สี่สิบแปด เป็นยาง Dayton นะครับ ในเครือ Bridgestone เป็นยางราคาย่อมเยาเนาะนะครับ เน้นราคาย่อมเยาใช้ดีมาตรฐาน Bridgestone แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของระบบเบรกครับ วันนี้ลูกค้านะครับให้ผมดูแลระบบเบรกก็คือตัวนี้เลยนะครับ RunStop สี่ pot เป็นแบรนด์คนไทยนะครับ งานมาตรฐานมีผ้าเบรกมาให้ตัวนี้มีโปรด้วยนะ สองหมื่น ปลายๆนะครับ สองหมื่น ปลายๆจัดโปรอยู่ สี่ pot เลยได้ผ้าเบรกแล้วก็มีสายถักมาให้นะครับ ตรงรุ่นของ RunStop เลยนะครับนี่ RunStop นะครับนี่สายเบรกของ RunStop ก็ RunStop ทำเองหมดเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของจานหลังครับจานหลังเนี่ยมันของ RunStop ยังไม่มีคาลิเปอร์นะครับก็เราก็จะใส่เป็นคาลิเปอร์เดิมแต่เป็นจานขยายนะครับก็ แปดพัน กว่าบาทนะฮะก็มีจานหน้าหลังนะครับเป็นจานขยายแล้วก็คาลิเปอร์สายเบรกและมันเบรกให้ใหม่หมดนะครับร้านเราเป็นตัวแทน RunStop เนาะจันทบุรีนะครับก็เพื่อนๆที่อยากได้ผ้าเบรกที่เป็นของคนไทยราคาย่อมเยานะครับแล้วก็มาตรฐานสวยงามด้วยก็แบรนด์นี้เลยเนาะผมแนะนำ RunStop นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับแนวทางการแต่งรถนะครับในเรื่องของระบบเบรกอยากได้เบรกดีเบรกมั่นใจก็ RunStop เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลือกนะครับตอนนี้ RunStop ทำราคามาใหม่ถูกกว่าเดิม สองพัน ต้นๆถึง สองพัน กลางๆ ก็เลือกใส่กันได้แล้วถ้าเป็น Honda Jazz Honda City ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสามพัน ถ้าเป็น Civic ขึ้นมาก็ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ถ้าเป็นกระบะก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน จนถึง ห้าหมื่นเก้าพัน นะก็ฝากไว้ด้วยครับกับ RunStop เนาะแนวทางการแต่งรถของเรานะฮะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ